ตอนมาย้อนเวลากลับไปดูยุคไดโนเสาร์กันเถอะนะขอรับนินนิน
มนุษย์เราจากยุคปัจจุบันนับย้อนกลับเป็นหลายร้อยล้านปี โอ้โหดีจังเลยนะ ยุคหินเนี่ยไม่ต้องไปโรงเรียนไม่มีการบ้านด้วยนะอ๋อดีจังเลยนะ
เป่ายิงจบ
เอา
เออ
นี่นะ
น้อยเป่ายิงจบ
เป่ายิงฉุบ นี่นะเป่ายิงฉุบ
เฮ้ยเป่ายิงจบ
แต่ว่าเหมือนจะมีคนยุคหินอยู่ตรงนี้นะ
ว่าใคร
เออเปล่า
เน้นๆท่านเคนอิจิยุคไดโนเสาร์ลำบากกว่าปัจจุบันนะขอรับทุกคนต้องดิ้นรนเพื่อสู้กับชีวิตนะขอรับ
อ๋ออีกแล้วอีกแล้วฮาโตริคุงก็พูดเหมือนกับว่าเคยเห็นมาแล้วอย่างนั้นแหละ
เน้นๆข้าน้อยร่ำเรียนมาจากหนังสือนะขอรับกระผม
คนที่เขียนหนังสือนั่นเองนะก็ไม่เคยได้ไปเห็นยุคไดโนเสาร์ของจริงเหมือนกันแล้วนะ
เน้นๆมันก็จริงอยู่นะขอรับและถ้าเช่นนั้นวิชานินจาเห็นภาพฝันนี่คือยุคไดโนเสาร์ขอรับยุคไดโนเสาร์นะขอรับ
โอ้ยวันนี้จะเล่นอะไรดีนะ
เคนจัง
ฮะเอ้ย
เช้านี้ไม่มีไข่เลยไปซื้อให้หน่อยสิจ้ะลูก
ให้ฮาโตริคุงไปซื้อสิครับ
ฮาโตริคงต้องทำอย่างอื่นน่ะ ไม่อยากไปก็ได้นะแต่ไม่ต้องกินข้าวเช้า
เอ้ยไปกันเถอะชินจัง
ไปเถอะ
มาเฮ้ยอึ๊บ
เงินเหรอเนี่ย
โอ้ย เฮ้ยพันเยนนี่มันหนักจังเลยนะชินจังฮิชิมารุช่วยกันหน่อยดิ
เอาได้อ่ะเงยกว่าจะได้สักบาทเอาเงบเงบ
ฮึบ ฮึบ
ใช้สมองหน่อยสิขอรับ อาจารย์
โอ้
อ๋อ
ถ้ากริ่งไปแบบนี้จะดีกว่านะขอรับ
เอาฮึบ
เอา เอา
ฮึบฮึบ
วิ่งไปเอา
เฮ้ย
พ่อ
รอเดี๋ยวดิ
เราด้วยมันยังเราด้วยเราด้วย
รอด้วยพันเยนพันเยนรอด้วย จะโอ้ยเพลงเลยแตกไม่เหลือเลยอ่ะ
โอ้ กลายเป็นหลายบาทแล้วทีนี้
ถ้าไม่รีบเก็บแล้วก็เดี๋ยวหายไป100 เยนเลยนะ
เอาให้ใช้ง่ายๆก็พอแล้วล่ะไปซื้อกันเถอะปะ คุณลุงครับซื้อไข่หน่อยครับ คุณลุงครับซื้อไข่หน่อยครับ
นะ อ้าวงั้นก็เลือกเอาไปเลยยังสดๆทั้งนั้นล่ะหนู โอ้ยแย่แล้วแม่มันกลับมาแล้วปิดร้านแล้วล่ะ
ไดโนเสาร์อาทิตย์จันทร์อังคาร
โอ้
ว้ายบ้าจริงเลยไดโนเสาร์ตัวนี้แปลกมากเลย
ยช่วยพวกเราด้วย
เน้นเน้นเน้น
อาจารย์พี่ครับช่วยด้วยครับช่วยด้วย
เฮ้ยเฮ้ยแล้ว
เน้นเน้น
แค่จะไปหยิบไข่อะแม่มันก็เข้ามาเลยล่ะ
วิชานินจาดาวกระจายตาลายจ้า
ไดโนเสาร์อาทิตย์จันทร์อังคารตาลาย
แหละยืดยาวดีนักสมน้ำหน้า
วิชาเรียนเสียงไดโนเสาร์เคี้ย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 ขอรับ นี่เน้นเข้าใจแล้วขอรับ ไดโนเสาร์รู้สึกขอบคุณที่ช่วยเอาไข่ไปก็เลยมาตอบแทนท่านเคนอิจิด้วยการมาทำอาหารเช้าให้ท่านเคนอิจินะขอรับ
เอาจะโถ่เอ้ย
มา
นี่ วันนี้เราจะเล่นอะไรกันดีล่ะ
จ้ามาช่วยกันทำกับดักกระต่ายกันไหมล่ะฮะ
โอ้ยแบบนั้นน่าเบื่อจะตายไปไปไล่จับหมูป่าน่าสนุกกว่าอีกนะ
แต่ว่าการไล่จับหมูป่าเป็นผู้ใหญ่อย่างอันตรายเลยนะ
นี่ถ้างั้นก่อนไปแล้วก็ลองซ้อมมันก่อนสิ
งั้นเคนอิจิคุงนายก็รับบทเป็นหมูป่าก็แล้วกันนะอ่ะเอาไปเลยปะ
เฮ้ยเอ้ยต้องใส่นี่ด้วยเหรอ
ก็แหมถ้าไม่ทำแบบนี้ก็ฝึกไม่ได้สิ
ใช่แล้วครับรีบๆสอนพวกเราให้รู้หน่อยสิว่าหมูป่าน่ะเป็นยังไง
เฉย งั้นผมทำก็ได้เอานี่นะใส่เลยนี่นะใส่แล้ว
เหมือนจังเลย
ว้าวเท่จังเลยเหมาะมากเลยจ้า
จริงเหรอ <laughs> อยากให้ยูเมโกะจังเป็นคนจับจังเลยนะ <laughs> อ่ะถ้างั้นรีบตามมาเลยนะ
ป่าจีกอ ถ้าอย่างนั้นผมจะไปหาฟางมาทำหลุมดักจับหมูป่าก่อนนะครับไปละ นี่ <laughs> ไม่มีใครอยู่เลยต้องแกล้งเคนอิจิด้วยการปลอมเป็นยูมิโกะจังนี่เหมือนไหมฮะ
เหมือนในท่านแปลงร่างได้เยี่ยมจริงๆ
หมูป่าน้อยจ๋ามาให้จับซะดีๆเร็ว
อ๋อยูเมโกะจังนี่ ผมจะทำให้ยูเมโกะจังเห็นความเท่ของผมให้ได้เลย ย่าย่าย่า
หลอกให้หลงทางในป่าเลยดีกว่าเนอะ
โอ้ยอ้าวเอ๊ะ เอ๊ะอ้าวหายไปไหนซะแล้วล่ะ เอ๊ะน่าแปลกฮะ
โอ้หมูป่านี่ขอรับต้องจับเป็นอาหารเย็นวันนี้ให้ได้นะขอรับเนี่ยเน้นๆ
อยู่ไม่โกจัง ไอ้ชู เจ็บโอ้ยเจ็บนะ
โอ้ร้ายกาจไม่เบาเลยนะขอรับเอาละวิชานินจาควันไฟ ฟู ฟู
โอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ยไม่เอาแล้ว
วิชานินจากรงดักสัตว์
เอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ย
นะ
เอ๊ะและหมูป่าเคนจังล่ะ
วิ่งเข้าไปในป่าแล้วก็หายจ้อยไปเลยครับ
ทุกท่านขอรับคืนนี้ที่บ้านท่านเคนอิจิจะมีปาร์ตี้หมูป่าขอรับด้วยหมูป่านี่ละขอรับ
เจ้าตัวนั้น
หรือว่าจะเป็น
เอ๊ะอะไรเหรอขอรับ
เฮ้ยฮาโตริคุงอย่าล้อเล่นแบบนี้นะปาร์ตี้หมูป่าอะไรกันเล่า
ท่านเคนอิจิเองเหรอขอรับแต่ว่าทำไม
จับหมูป่าอะไรไม่ต้องซ้อมแล้วไม่เอา
อย่าเดินไปทางนั้นนะ
จะเดินไปทางไหนก็เรื่องของผมนะ ว้าวเฮ้ยอะไรกันเนี่ยฮาโตริคุงช่วยทีช่วยที
ไปทางนั้นนะ
ฮาโตริคุงช่วยด้วยช่วยผมเร็วๆเข้าสิแล้ว
โอ๊ยฝันไปเลยเนี่ย
ยุคไดโนเสาร์อะไรเนี่ยไม่เอาแล้วล่ะ
ยุคไดโนเสาร์เป็นยุคที่ลำบากมากสินะขอรับ ถ้าอย่างนั้นทำการบ้านซะดีกว่านะขอรับ
การบ้านอะไรเล่าวันนี้ไม่ทำแล้วถึงไม่ทำไปก็โดนบอกว่าไปยืนหน้าห้องเฮ้ยแค่นั้นเองอ่ะไม่เอาอะ นอนดีกว่า
ท่านเคนอิจิช่างเป็นเด็กแห่งยุคปัจจุบันซะจริงๆขอรับเน้นๆ